สวัสดีค่ะพบกับช่องรอยยิ้มความสุขนะคะ วันนี้นะคะจะพาไอเดียไปขับรถเล่นค่ะ
นำทีมโดยใครเป็นคนขับคะ
น้องฟ้าใสค่ะพี่ไม้เป็นคนอุ้ม
น้องฟ้าใสเป็นคนขับตัวเล็กๆเท่านี้ก็ขับได้แล้วนะคะเก่งมากเลย
มันสาม
เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศ
หนูฝึกขี่ตั้งแต่เด็กตั้งแต่หนูอยู่อนุบาลอนุบาลสองแล้ว
รอบฟาร์มนะคะ @มะลิวรรณฟาร์มนะคะฟาร์มแม่ตา
หนูฝึก พี่ไม้หนูฝึกขี่ ฝึกขี่ หนู
พี่ฟ้าใสอย่าไปเร็วนะคะ ไปค่อยๆ
หนูฝึกขี่แล้ว
ทำไมหนูเก่งจังเลยคะ
หนูฝึกขี่ตั้งแต่อนุบาลสอง
หน้าน้องไอเดียน่ารัก
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเราหยุดชมวิวหน่อยนะคะ
อนุบาล
พี่ฟ้าใส นี่ดู บรรยากาศนะคะ อ๋อตะวันตกดินแล้วเนาะ
หนู ตอนแรกใกล้จะตอนดึกแล้วอะที่น้องเห็นมาหนูเห็นรุนกินน้ำด้วย
ค่ะ รุ้งกินน้ำนะคะ วันนี้บรรยากาศ ก็
วันนี้จะได้กินหมูกระทะด้วย
เหมือนฝนจะตกเลยนะคะ
วันนี้จะได้กินหมูกระทะด้วย
ก็เลยไม่ได้ชมพระอาทิตย์ตกดินเลย
โอ้ฟ้าใสเบาๆหน่อยไหม
ฟ้าใสเบาๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวแม่แพนวิ่งไม่ทันนะคะ ฟ้าใส
มาดูหน้าคน นั่งค่ะ ดูหน้าไอเดีย
ไหนคะ ไอเดีย บรรยากาศเย็นมากเลยนะคะนี่
ฝนจะตกค่ะ อุ้ยขอโทษเลย นี่เหรอสวนหย่อม
สวนหย่อมคุณย่า ฟ้าใสหยุดชมดอกไม้หน่อย โอ้ ทองอุไรแม่ตาสวยงามมากเลยนะคะ นี่หันมาทางนี้หน่อยค่ะ ฟ้าใสเห็นไหมคะ ทองอุไร กระดุกไปมากระดิกไปมาดูทองอุไรค่ะ ลมพัดสวยมากเลยทุกคนดู อันนี้แม่ตาก็ปลูกอ้อม หมดเลยนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นพุ่มสวยเนาะ แต่พุ่มสวยมาก
ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะพี่ฟ้าใส เดี๋ยวไปเลี้ยวรถกลับนะคะ
หนูจะขี่ขึ้นไปด้านบน
ไม่ต้องขึ้นไปด้านบนหรอกค่ะ
หนูกลับรถ
หนูกลับรถตรงนี้แหละ
ไม่ได้
หนูกลับได้ไหมก็เลี้ยวตรงนี้
หนูกลับรถไม่ได้หนูต้องขี่ขึ้นไปข้างบนแล้วหนูก็จะขี่ลงมาด้านล่าง
แม่ก็ปิดช่องสิ แม่กับปิดช่องได้ไหม
ยัง ปิดอะไรเร็วจังพี่ใหม่
จะขึ้นไปข้างบนไง
เอาไม่ได้ไป ก็พาชมนะคะ อันนี้เป็น @มะลิวรรณฟาร์มนะคะ เป็นฟาร์มวัวแม่ตาพ่อทิศนั่นเองนะคะ สวนหย่อมสวยงามค่ะ มีกังหันลมด้วย
แม่แพนก็ขึ้นไปด้วย
กลับตรงนี้ได้ไหมคะ น้องฟ้าใส
หนูกลับไม่ได้หนูต้องขี่ขึ้นไปด้านบนแล้วหนูก็ขี่ลงมาด้าน
อ๋อ
แม่คนมีหมาน้อยด้วย
มีหมาน้อยด้วยเหรอคะ
ไปดูหมาน้อยพอดี มันเป็นชื่อว่า
ออกกำลังกายค่ะทุกคน
เท้าเปล่า
ชมวิวบรรยากาศฝนจะตกนะคะ
ชื่อว่าเท้าเปล่ากับเรนโบว์แต่ว่าหนูตั้งชื่ออีกตัว อีก5ตัวไม่รู้
หมาอาคามใช่ไหมลูกหมาน้อยอาคาม
ใช่อะ
โตหรือยังนี่หมาน้อยอ่ะ
ยังไม่โตลูกเบอร์รี่เหรอไม่มันเป็นลูกของแพนด้า
อ๋อ
อ๋อที่บอกว่าคลอดน้องไม้จะเอาไหมอ่ะ ทุกคนดูบรรยากาศอันนี้ก็คือปลูกหญ้าไว้ให้งู นี่หนูเลี้ยวตรงนี้เลย
ตรงนี้ก็ได้ค่ะพี่ฟ้าใสเลี้ยวตรงนี้ก็ได้
เนี่ยขี่ขึ้นไปดูน้องหมา ไม่ใช่ดูน้อง
<laughs> เพราะว่าเขาจะไปหาน้อนหมานะคะน้อนหมา
เขาพูดไม่ชัดนะคะ
เออ <laughs> นั่นไงใครตามเรามาแล้วพี่ใบบุญหรือเปล่า เอ๊ ตาเอพี่ฟ้าใสไปเลยค่ะ
ไปเลย แม่แพนก็นั่ง แม่นั่งไงคะ
ดูน้อนไอเดียหน่อยค่ะน้อนไอเดียเป็นไงบ้างคะ
ขับไปก็จุ๊บน้องไอเดียไปนะคะ
<laughs>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปแล้วบอกใบบุญนี่แหละเพราะว่าขาน้องไอเดียมันชนตูดหนู
ก็
ค่ะน้อนไอเดียชวนสุดหนูไปเลยค่ะขึ้นไปสุดเลย
ตอนกลับก็คือให้แม่แพรนั่งด้วยนะคะ
ใช่ค่ะตอนกลับให้แม่แพนนั่งด้วยแม่แพนก็จะถ่ายถนนนะคะเพราะว่าแม่แพนเดินเหนื่อยแล้วค่ะ
ตรงนี้มันตื้นสุดๆ
อันนี้สองคนนี้ได้นัดกันไหมนี่ใส่เสื้อเหมือนกันเลย
ไม่ได้นะ
ไม่ได้นัดกันเลยนะคะ
แต่ว่าหนูเลือกใส่เอง หนูเลือกใส่เองป้าราตรีทำ
อันนี้ใครสอนฟ้าใสขับคะทำไมฟ้าใสขับเป็น
ตั้งแต่ก่อนน่ะหนูอยู่อนุบาล1อนุบาล2นะพ่อสอน
อ๋อคุณพ่อสอน
สามล้อที่ไม่ใช่คันแต่เป็นสามล้อคัน
อันนี้เป็นสามล้อแบบแบตเตอรี่ใช่ไหมคะ
ฟ้าใสขยับไปหน่อยแม่แพนไม่มีทางเดิน เดี๋ยวเดินเหยียบหญ้าเผื่อมีงูออกมาหญ้างู อันนี้ก็จะเป็น้ต้นมะเขือนะคะ
เย ถึงแล้ว
อันนี้ก็จะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมอะไรนะฟ้าใส
หมาน้อย
เถียงนาน้อยด้วยเถียงนาน้อย
นี่ที่มาถ่าย MV นะ
ที่มาถ่าย MV หนูลูกไผ่นะคะ อยู่ตรงนี้นี่เอง
ตั้งแต่ยังไม่มีเด็กหญิงอ้วนนะ
ไปเลยค่ะพี่ฟ้าใสพาไปดูเถียงนาน้อยกับน้องหมาเลย
แต่ก่อนตรงนี้ก็ แต่ตอนนั้นน่ะงานวันเกิดพี่คามเหรอหรือว่างานวันเกิดแม่ตา แล้วก็จัดอันนี้กันแล้วก็แบบหนาวมาก
ด้านบนนี้แบบไม่มีคนมาอยู่เลยเนาะ ดูบ้านสวยไม่มีคนมาอยู่เลย อ๋อพี่คามอยู่นี่ใช่ไหมคะหรือว่าอยู่ในห้องนู้น ได้อยู่บนบ้านไหมคะพี่คาม
น่าจะได้อยู่น่าจะทำเอ้ยไม่
อาคาม
อาคำไม่ได้อ่ยู่
นี ทุกคนนี่แหละหนูลูกไผ่แสดงมิวสิกอยู่ตรงนี้นะคะนี่
ก็คือเก่ามาก
ตอนนี้ก็ไม่มีคนมาอยู่เลยนะคะ หนูลูกไผ่
อา คำไปซื้อหมูกระทะแล้วก็ซื้อขนมมาให้ทุกคน
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราอ้อ
แล้วลูกหมา
มกลับเลยค่ะ
ลูกหมามันชอบอยู่ตรงนี้มาก
อันนี้ลูกหมูนะคะ
ลูกหมู
<laughs> จับดีๆหน่อยค่ะ ลูกหมู
ลูกหมูเกาะขาพี่ไม้ไว้นะ
พี่ไม้เดี๋ยวน้องจะตกนะ ไป กลับกันเลย
อันนั้นลูกหมาอันนี้ลูกหมู
<laughs> ไม่ไปดูลูกหมาน้อยแล้วใช่ไหมคะ
หนูอยากขับไปดูวัวหนูกำลังหาลูกหมาอยู่ว่ามันอยู่ไหน
อ๋อ ลูกหมา
ลูกหมา
<laughs> ลูกหมารออูกอลูก พูดสิพี่ฟ้าใส
หมอมออาหมา
เดี๋ยวพี่ฟ้าใสขึ้นป.1 พี่ฟ้าใสก็จะเก่งเอง ลูดหมา
หมา
<laughs> ลูกหมา
อยู่ไหน
ลูกหมาน้อยอยู่ไหนเอ่ย
หมาน้อยอยู่ไหนเนี่ย หมาน้อยอยู่ไหนเอ่ย
หมาน้อยไม่อยู่ค่ะ กลับเลยไหนให้แม่แพนนั่งด้วยทีนี้
ไอเดียลุกขึ้นแม่เอาน้องสต็อป
ไปแล้วค่ะ เราก็จะไม่เห็นนะคะ น้องสมัยอุ้มน้องไอเดีย พี่ฟ้าใสเป็นคนขับนะคะ แม่แพนก็ซ้อนด้วย
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ย น้องที่หนูขี่ไปตอนนั้นอ่ะมันเป็นแบบนี้เบลอเบลอเบลอเลย
ค่ะ ฟ้าใสขับตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ตอนที่มันเป็นเชือกตัวเนี้ยมันเป็นที่ช็อตบอบอ
อันนี้ก็จะเป็นต้นมะนาว
มันเป็นที่ช็อตบอบอ
แต่ก่อนมันก็มีกบน้อยอยู่ในนั้นและหนูก็เข้าไปเล่นกับพี่ดาว
อ๋อ
แล้วก็กลัว
บ้านนี้ มีต้นไอ้นั้นด้วยดอกอัญชัน
แต่ว่ามันเหมือนฝนจะตกด้วยไงเมื่อกี้ แล้วก็น้องไอเดียก็ยังไม่ตื่นเนาะ เราเลยไม่ได้พาท่านผู้ชมมาชม
บรรยากาศ
บรรยากาศ ตอนเย็นๆเลย
อันนี้ก็คือ
มันจะค่ำแล้วเนาะ
พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ
ค่ะ
เหมือนฝนก็จะตกด้วยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้คือ
ตอนนี้ท้องฟ้าสีสวยมากมันออกม่วง
ใช่ค่ะ เป็นสี
ออกม่วงออกฟ้านิดนึง
ม่วง
เหมือนชื่อหนูเลยชื่อหนูก็เป็นฟ้า
ฟ้าใส
ฟ้าใส
แล้วทีนี้พอท้องฟ้ามันก็เป็นฟ้าเหมือนกัน
<laughs> ทั้งขับทั้งหันมาดูไอเดีย
คนขับก็อยากดูน้องนะคะ
เมื่อกี้ไอเดียทำแบบนี้
ไอเดียให้กำลังใจพี่ฟ้าใส
พี่ฟ้าใสเก่งมากพี่ฟ้าใสสู้ๆนะคะ
เมื่อกี้ฟ้ากระพริบ เมื่อกี้ฟ้ากระพริบด้วย
น้องสมัยก็ยัง พี่สมัยก็ยังขับ ให้เก่งเหมือนพี่ฟ้าใสเลย ไอเดียบอก ค่อยๆนะ
กิมจีชอบมา ชอบดูเต่าตั้งแต่เด็ก
มันมีเต่าทองด้วยนะ
มันหนูไม่ได้ขับนะมันไหลเอง
นี่เปิดไฟแล้วเมื่อกี้ยังไม่เปิดไฟนะคะ @มะลิวรรณฟาร์ม
สวนหย่อมมีม้าลายด้วย
ค่ะ เมื่อก่อนเคยเห็นแม่ตาลพาหนูไปถ่ายรูปใช่ไหมคะ ที่มาลายอ่ะ
สวนหย่อมมีหมูน้อยด้วย
ตอนที่หนูเด็กๆอ่ะ
แล้วก็มีแรบบิท ใคร
สวนหย่อมมีหมู
แรบบิทแปลว่าอะไรคะ
สวนหย่อมมีหมูน้อยนี่
กระต่าย
กระต่าย
ไงนี่ไงมาแล้ว
ใครคะ
ใบบุญมาแล้ว
ใบบุญมาแล้ว
ใบบุญมาพ่อรอหนูด้วยหนูขับแลนไม่ได้
ใบบุญบ๊ายบาย ออกช่องด้วยไหมใบบุญ บ๊ายบายค่ะ
มันไหลลงมาเองนะ
เดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปแล้วนะคะ
ว้า
ไปไหนต่อคะเนี่ย กลับแล้ว
อ้าว
เอาใบบุญเขาขับรถอยู่ตรงนี้
ขับเดินถอย
นู่นไปนู่นเลย
ไปนู่นเลยเหรอ ก็จะกลับไปใช่ไหม
วันนี้ไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะเนี่ย
บรรยากาศตอนเย็นนะคะ เราก็
แม่ดูทองอะไร
อ๋อ อะไร
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องสมายกับน้องไอเดียกับน้องฟ้าใสด้วยนะคะ กับน้องใบบุญด้วยค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ใบบุญบ๊ายบาย
ไปบุญบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
ทั้งเจ็ดย่าทั้ง
ใบบุญบ๊ายบายค่ะ
ไม่ใช่
ไปบุญบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
ทางด้วยนะคะ
นี่น้องฟ้าใสไปนู่นเลยนะคะ
พ่อจำได้ไหมพ่อสอนหนูขี่รถตอนเด็กอะคันด้วยคันนี้เลย
ดีมาก
เนี่ยแม่แพ้ตอนเด็กอะด้วยเหนื่อยก็มาสอนอะ
แม่แพน
<laughs> ตอนเด็ก ตอนเด็กๆ <laughs> ไปเลยค่ะไป
ต่อเด็ก
ต่อไอเดีย
เลยตามน้องใบบุญไปเลย
น้องพูดว่าต่อเด็กๆไอ้ฟ้าใสพูดว่าต่อเด็กๆ
ฮะ เอารถไปเก็บเลยค่ะ
แล้ว พ่อก็พาขี่ด้วยคันที่พ่อขี่
อ๋อ
พ่อพาขับ คันนั้นแหละ
อ๋อ หนูก็เลยขับคันนั้นเป็นก่อนเหรอคะ
แล้ว ใช่แล้
โอเค
วหนูก็มา
บายบายฝากติดตามด้วยนะคะ
หนูเลยมาขี่คันนี้เป็น
ช่องรอยยิ้มแห่งความสุขค่ะ
ไอเดียนอนแล้วค่ะไอเดียจะหลับแล้วเนี่ย